สวัสดีค่ะ วันนี้พาเลาะสวนอีกแล้ว ชม แตงเริ่มโตแล้วนะ อย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มที่จะโตแล้วเนี่ย อย่างนี้เลย ดกมากติดทุกข้อ เป็นทุกข้อเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย ขึ้นไปเลยยาวขึ้นไปเลยนู่นนะ ต้นนี้สวยมาก ดูต้นนี้ สวย ดูลูกเขา แตง มาเลาะสวนกรีนเฮาส์อีกแล้วเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ข้างนอกเนาะ อากาศมืดครึ้มอีกแล้วเบื่ออากาศมากเลย แดดไม่มีเมื่อวานก็ไม่มีเหมือนกัน นี่เป็นอาทิตย์อีกแล้วไม่มีแดด ก็เลาะสวน พืชผักกำลังขึ้น โหระพา งามเลยตอนนี้ ไอ้ช่วงนี้ผักฝั่งนี้ยังไม่ได้เก็บเนาะเก็บฝั่งโน้นไปเนี่ย เพิ่งเริ่มจะแตกขึ้นใหม่แต่ฝั่งนี้ต้องเก็บออกอีก เนี่ย โหระพา ตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะเนี่ยอยู่ในกรีนเฮาส์และความร้อน ร้อนมากเนี่ย ใบจะเป็นอย่างนี้ โหระพาสวยสวยปีนี้ใบเขาสวยมากสวยแล้วก็หนาด้วยนะใบหนาด้วย นี่เลย เพิ่งจะรดน้ำไปเมื่อกี้นี่ ฉีดไอ้นั่นไป นี่เลยเริ่มที่จะขึ้นอีกแล้วพืชผักนี่เริ่มที่จะขึ้นอีกแล้ว สามอย่างนี่ก็เก็บจะไม่รู้จะเก็บยังไง ใบแมงลักต้นแมงลัก เก็บจริงๆพวกนี้เป็นกะเพราเหมือนเดิมกะเพราก็เริ่มที่จะขึ้นแล้วใบดูใบเขา กะเพราก็ใบหนานะใบหนาเหมือนกัน ใบหนา ใบใหญ่ใบหนา นี่เลยกะเพราขาว ข้าวโพด ข้าวโพดเห็นไหมข้าวโพด นี่เลยมีหนวดแล้วนะดูดิ แต่เราคิดว่าฝักเขาคงจะไม่ใหญ่หรอกเพราะว่า ต้นเขามันเรียวมากเลย <laughs> ต้นเขาผอมมากเลยมันอยู่ในกรีนเฮาส์อ่ะมันแบบ มันต้นมันยืดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ นี่ ต้นเขาเลยไม่มุกไงไม่ใหญ่ต้นจะเรียวๆ เนี่ย เราก็เลยว่าไอ้ฝักเขาก็คงจะไม่รู้ว่าจะมีเม็ดหรือเปล่า ดู อย่างเงี้ยอย่างนั้นนั่นน่ะ อย่างนั้นน่ะ นี่เลย ดูต้นเขา ความเรียวของเขา นิ้วก้อยยังใหญ่กว่าเลย นะ เราก็เลยว่าจะมีฝักให้เราไหมเนี่ย มาปลูกในกรีนเฮาส์ ถ้าปลูกอยู่ข้างนอกคงไม่ได้อะเดี๋ยวนี้อากาศยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย อากาศยัง หนาวอยู่เลยเนี่ย จะสิ้นมิถุนาแล้วเนี่ย ดู มะเขือเทศเรากำลังโตกำลังเป็นลูกกำลังติดลูก พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ ลูกใหญ่ กำลังติดลูกนะข้างในด้วย พวกนี้ก็กำลังเป็นดอกมันจะมีอยู่3 พันธุ์ แล้วก็พวกหนึ่งก็จะเป็นพวกไอ้ Gold tomato cherry tomato พวกนี้เป็นพันธุ์ใหญ่นะเนี่ยดูต้นเขาแปลกๆนะ พันธุ์นี้ต้นแปลกๆนะพันธุ์ขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะเป็นแฝดอย่างเงี้ย จะแตกยอดเป็นแฝดอย่างเงี้ยเห็นไหม นะทุกต้นเลยนะพันธุ์ตรงนี้เห็นไหม แตกขึ้นมาสูงๆแล้วก็จะแตกยอดเป็นแฝดอย่างเงี้ย โอเคไปต่อ อันนี้ก็เริ่มโตอยู่แล้วนะไอ้ที่เราปลูกใหม่ ผักกาดขาวห่อเริ่มที่จะโตอยู่แล้ว พริกหวานก็เริ่มที่จะขึ้นอย่างเงี้ย ไอ้ที่เป็นเม็ดเป็นดำๆไม่ใช่อะไรนะเราเอานั่นโรย เอากากกาแฟโรย อย่างเงี้ย กากกาแฟ โรย ไอ้พวกนี้เราไม่ได้เด็ดยอดเขาเราจะทดลองดูว่า เด็ดยอดกับไม่เด็ดยอดอันไหนจะดีเนี่ยพวกนี้เราเด็ดยอดใช่ไหม เนี่ยอย่างนี้เราเด็ดยอดออกก็จะแตกขึ้นใหม่ อย่างนี้ เมื่อกี้จะมาเอาใบเขาออก นี่ จะมาเอาใบนี้เขาออกใบ ยอดที่เขาแตกขึ้นมาใหม่ก็เลยหักออกมาด้วยนี่ ดูเขาแตกยอดขึ้น อย่างนี้ ดู มะเขือเทศที่แบบ เม็ดเขาร่วงลงตรงนี้มันเกิดอยู่ตรงนี้เม็ดร่วงลงตรงนี้เขาก็ขึ้นอยู่ดิ ปล่อยเขาขึ้นไป เนี่ย ยอดที่เราเด็ด เขาจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้ายอดที่เราไม่ได้เด็ดนี่เห็นไหม ที่เราไม่ได้เด็ดยอดเนาะ ไอ้นั่น ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด พวกไอ้นี่ก็กำลังขึ้นไม่เยอะหรอกไอ้นั่นอะ อะไรนะตะไคร้ขึ้นไม่เยอะขึ้นไม่เยอะนั่น หนึ่งขนาดเราปลูกลงไปตั้งเยอะนะ ขึ้นแค่นี้เองดูดิ ไอ้นี่แหละเยอะ ปีนี้ในกรีนเฮาส์น่ะตัวนี้จะเยอะ ข้าวโพด ต้นเขาเรียวเชียว ยังไม่รู้ว่าจะเป็นฝักหรือเป็นเม็ดให้หรือเปล่าเพราะว่าต้นเรียวเกินไป นี่เลยแล้วก็ นี่เราก็ตัดออกหมดแล้ว พวกไอ้ อะไรอะ สตรอเบอรี่เราตัดออกหมดแล้วเนี่ย อันนี้ขึ้นอีกแล้วเห็นไหม แตกยอดดีดีปีนี้ สงสัยจะอยู่ตัวแล้วอ่ะ ต้นผักกระถินน่ะ เนี่ย เริ่มแตกยอดอีกแล้ว ต้นนั้นออกดอกเลยด้วย ต้นนั้นออกดอก จะ เป็นฝัก เนี่ย แต่ว่าต้นนี้แตกยอดดีมากเลย เนี่ย เริ่มแตกอีกแล้ว จะได้เก็บอีกแล้วเนี่ย เห็นไหม ยอดเขา เนี่ยเรากำลังรอตัวนี้อยู่ ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเราตัดรากเขาออก อย่างเงี้ย ตัดรากที่เขาแบบ เราย้ายบ่อยอะ เราย้ายเขาบ่อยแล้วเราก็ รากเขาเลย หักงอไงอย่างเงี้ย เราก็มาตัดออก ให้เขาแตกใหม่ ดูซิว่าเขาจะเป็นยังไง ต้นมะกรูด ที่จริงเขาต้นใหญ่อยู่พูดถึงอ่ะ เราตัดบ่อย เราตัดบ่อยมากทุกปีเลยที่ตัดให้เขาขึ้นใหม่อ่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นี่ต้นนี้ต้นเล็กกว่าเพื่อน ต้นนี้ก็เท่าๆกับต้นแรก เนี่ย ความที่ตัดบ่อยก็เลยเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า เราตัดรากเขา ตัดรากที่เขาขดๆออกอ่ะ ให้เขาแตกใหม่ จะดูซิว่าจะเป็นยังไง นี่ ไปต่อนะคะ ดู ข้าวโพด <laughs> หันมาฝั่งนี้ ผักบุ้งงามงามตอนนี้ เราเก็บบ่อยนะ เก็บบ่อยอยู่ พูดถึง ไอ้ที่ดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าเราไอ้นั่น เรา หว่านไอ้กากกาแฟลงไป มันก็เลยทำให้แบบว่าติดตามบงตามใบเขาอย่างเงี้ย นะ ผักบุ้ง แต่ว่าตัวนี้งามงามปีนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปข้างหน้า ตอนนี้สวยอยู่ ใบใหญ่เชียว ไอ้นั่นอะ มะเขือเปราะบ้านเราแหละ มะเขือเปราะ นี่ สวย เป็นมะเขือเปราะ ใบงามอยู่ตอนเนี้ย ไม่รู้ต่อไปจะเป็นยังไง ช่วงนี้สวยอยู่ ยังไม่ขึ้นสูงเท่าไหร่ เราพยายามเด็ดกิ่งที่เขาแตกขึ้นข้างๆตามใบเขาอะ เด็ดออกหน่อ ถ้าเขาแตกขึ้นเราก็พยายามเด็ดออกอยู่ ให้เขาขึ้นไง เราไม่เอาไปเยอะปีนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือไม่ได้กินนะ แต่ก็ปลูกไป ปีหน้านี่คิดว่าคงจะไม่ได้ปลูกอะ คิดว่านะ คงไม่ได้ปลูกปีหน้า นี่เลย พาเลาะสวนเนาะ พาเลาะสวนเหมือนเดิมจ้า ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เก็บบ่อยมากเมื่อวานก็เก็บไปใส่ป่นเห็ด ผักแพรว พวกนี้ก็ ตัดออกหมดนะให้เขาขึ้นใหม่ถ้าเขาจะขึ้น ไอเนี่ยขึ้นใหม่เห็นไหมนี่ไม่ได้รดน้ำ ไม่ค่อยได้รดน้ำเขาเท่าไหร่นะพวกนี้พวกตังโอนะเนี่ย เป็นตังโอ เนี่ย ดินนี่แห้งเลย แห้งเดี๋ยวต้องเอาน้ำมาลดแล้ว ดินแห้งเกิน นี่เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่ง นี่ อันนั้นก็งามเฉียขึ้นดีดีนั่นนะผักกาดขาวห่อเนาะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามา รับชม แวะเวียนเข้ามาหาตลอดคลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วนะคะ บายบายพาเลาะสวนเหมือนเดิมค่ะปลูกผักกินเองค่ะบายบายค่ะ